ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา ณ โอกาสวันนี้ ภารกิจต่างๆก็ลุล่วงไปตามปกติ ผู้พูดเองก็ได้ระลึกนึกถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นตำนานณบ้านสวนเรือนธรรมแห่งนี้ ก็เล่าสู่กันฟังนะครับเรื่องจากประสบการณ์แล้วก็เป็นตำนานให้ ลูกหลานพวกเราได้ยินได้ฟังเพื่อเป็นประวัติศาสตร์ แล้วก็ ให้พวกเรานั้นประกอบกิจกรรมด้านพุทธศาสนากัน ก็ประกอบไปด้วยคุณงามความดีต่างๆที่เราตั้งมั่น ในการที่จะประพฤติตนเป็นพุทธบริษัทสี่ ตามกฎเกณฑ์ตามเรื่องราวที่เราได้ศึกษาเล่าเรียน พฤติกรรมของพวกเรากันมานะครับ ก็จะเล่าสู่กันฟังเรื่องราวตั้งแต่ ซื้อที่ดินนี่มาสมัยปี สองพันห้าร้อย สามสิบเจ็ด นะครับ ก็เล่าสู่กันฟังต่างๆเรื่องราวที่เป็นที่มาของ ตำนานนะครับ ที่พวกเรานั้นสามารถที่จะสืบทอด คุณงามความดีของพระรัตนตรัยนะครับ เอามาเป็นเขาเรียกประโยชน์ ให้พวกเรานั้นน้อมระลึกนึกถึงพฤติกรรมการกระทำของเรานะครับ ด้วยความเปิดเผย สิ่งที่ผู้พูดเอง มีความมุ่งมั่นนะมาตั้งตั้งแต่ตอนที่ เยาว์วัยนะฮะตอนเด็กๆขึ้นมาก็ได้เห็นความทุกขเวทนา ต่างๆนะเรื่องราวของการที่พวกเรานั้น ได้เกิดมานะครับ เมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยจะเห็นว่าอุปสรรคก็มากมาย ของการดำเนินชีวิตนะครับ ตั้งแต่เราที่เป็นฐานะที่เราเป็นบุตรเป็นลูก เป็นเด็กก็ต้องเล่าเรียนศึกษาวิชาต่างๆของการดำเนินชีวิตตามความเป็นจริงกันนะครับ เนื่องจากเหตุดังกล่าวอย่างนี้ก็ทำให้ผู้พูดเองแอบคิด แอบใฝ่ฝันในเรื่องราวของพระธรรมคำสอน เอามาใช้ชีวิตกันนะจนกระทั่ง ได้มีโอกาสนะได้ซื้อที่แปลงนี้มาเนี่ย หลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็เก็บหอมรอมริบจาก เงินออมเนี่ยนะครับ ก็พยายามที่ แลกเปลี่ยนมาสมัยก่อนโน้นราคาไม่แพงนะครับ ราคาย่อมเยาทีเดียว แล้วก็ได้จากคณะเพื่อนๆ อุดหนุนเกื้อกูลหยิบยืมส่งเสริมมาให้ด้วยนะครับ รุ่นนั้นเนี่ยก็จะมีนะฮะ มีภรรยาผู้พูดเองเนี่ยก็เห็น ผู้พูดเองมีความมุ่งมั่น เขาก็จะปล่อยนะครับ ปล่อยให้ ดำเนินไปตามวาระและโอกาสที่เกิดขึ้นนะครับ จากเดิมนั้นแปลงนี้เป็นที่นาที่ทำไร่กันนะครับ แต่พอเอิญเนี่ยก็ได้ไปติดริมน้ำนะครับ ติดริมน้ำ ในพื้นที่หน้าคลองนาลาวเนี่ยนะครับ คลองหกสิบวาพอดีนะฮะ ตั้งพื้นที่อยู่ตำบลยุงทลายเนี่ยนะครับ ก็เหล่านี้นะฮะ อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ตามตำนานเนี่ยเขาบอกเล่าขานกันมาว่าที่แปลงนี้ อดีตนั้นก็เป็นป่านะรกร้างนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาได้พูดจาให้ผู้พูดได้ยินได้ฟังเหมือนกันนะครับ มีป่าฮะฝรั่งนะฮะ แล้วก็มี ตะโกเนี่ยนะครับ แล้วก็มี ลูกต้นว่านะฮะ แล้วก็ ป่าหลายชนิดด้วยกันเนี่ยนะครับ แต่แล้วเนี่ยก็จะมีนกแก้วนกกระลิงนกอะไรพวกนี้แหละครับ ที่มากิน ผลไม้รากไม้ในพื้นป่าพื้นที่ตรงนี้ สมัยนั้นนะฮะ การที่พื้นที่อำเภออู่ทองเนี่ยประวัติศาสตร์ ตำนานก็เล่ากันมานะครับ ว่าเป็นเมืองเก่าเมืองแก่ เป็นเมืองธารวดีด้วยนะครับ แล้วก็ตำบลยุ้งทรายเนี่ยก็มีตำนานเหมือนกันนะครับ ก็สมัยกรุงศรีอยุธยาต้นๆเนี่ยนะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามีเรื่องราวเรื่องเล่าสู่กันฟัง ให้เราได้ยินได้ฟังมาตลอดเวลานะครับ ซึ่งผู้พูดเองก็ไม่ได้หมายถึงว่ายึดมั่นถือมั่นอะไรนะครับ แต่เนื่องจาก ในปัจจุบันนี้ก็ผ่านพ้นมาหลายสิบปี ทีเดียวนะครับ จนกระทั่ง ผู้พูดเองก็ได้มีโอกาสนะครับ จากกลุ่มคณะเพื่อนๆพี่ๆ ได้มีโอกาสนะบอก ต่อๆกันมาให้ไปประมูล อาคารนะของศาลากลางมาเนี่ยนะครับ เอามาปลูกสร้างเพื่อทำประโยชน์ส่วนรวมอย่างนี้นะครับ ก็เช่นกันนะฮะก็กำเนิดเกิดขึ้นได้มาจากอำนาจบุญกุศลมากกว่านะครับ ไม่ได้หมายถึงผู้พูดเองนั้นจะ กว้างขวางหรือจะมีทรัพย์อะไรมาก ก็บันดาลตามที่เรามุ่งมั่นในคุณงามความดีของพระรัตนตรัยอย่างนี้ นะครับผู้พูดเองก็มาเปรียบเทียบตำนานประวัติศาสตร์ ให้พวกเรานั้นสืบทอดความตั้งอกตั้งใจนะครับ ในพระรัตนตรัยในคุณของชีวิต ที่เราได้เกิดมาทั้งทีนะครับ การที่เราได้เกิดมาเนี่ยผู้พูดเองก็เห็นความไม่เที่ยง ในความเที่ยงที่เป็นจริงก็คือเรื่องราวนะ ที่พวกเรานั้นสามารถน้อม ดูตามความเป็นจริงตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบันของเราเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าการที่เราได้เห็นเรื่องราวความเปลี่ยนแปลงความไม่เที่ยง ในพื้นที่บ้านสวนเรือนธรรมเนี่ย อดีตเก่านั้นเนี่ยเขาทำไร่อ้อยกันนะครับ ไร่อ้อย เห็นว่าพอเปลี่ยนมาถึงผู้พูดเองก็มาทำเรื่องทำนานะครับ ทำนาทั้งทำไร่อ้อยทำนาเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ก็แปลกเหมือนกัน เป็นพื้นที่ที่ไม่เก็บน้ำนะครับ ทำทั้งสองอย่างเนี่ยก็ไม่ได้ผลผลิตที่ดีนะครับ จากนั้นมาเนี่ยคุณพ่อผู้พูดเองก็ได้มีโอกาสนะฮะมาปลูก ไม้ยืนต้นนะไม้มะม่วงกล้วยอะไรเงี้ย เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อกระทำไปแล้วเนี่ยการดูแลการพัฒนาการเนี่ย ก็ไม่ได้ผลตอบแทนเพราะว่าเนื่องจากพื้นที่ดิน พอเจอน้ำเข้าไปก็เหลวนะฮะเป็น เป็นเลนบ้างอะไรบ้างก็ไม่ไม่ค่อยได้ผลผลิตเท่าที่ควรนะครับ ก็ปล่อยทิ้งขว้างบ้างทำบ้างอยู่อย่างนั้นหลายปีทีเดียวเป็นสิบสิบปี จนกระทั่งเนี่ยสิบยี่สิบปีผ่านไป ผู้พูดเองเนี่ยเมื่อวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเนี่ยนะครับ ก็ขณะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนสงกรานต์ก็ได้มาเยี่ยม คุณแม่ยายผู้พูดเองที่ท่านก็อยู่ในเขตพื้นที่ ตำบลยุ้งทรายเนี่ยแหละก็ได้มากราบท่านหวังว่าเทศกาลเมษาก็จะมาไหว้ท่านด้วย ก็ได้เข้ามาก็ผุดคิดขึ้นมาว่าเอ๊ะเราจะทำ อะไรดีที่มีประโยชน์สืบทอดต่อไปนะครับ เนื่องจากว่าเรานั้นไม่สามารถจะทำเกษตรให้ งอกงามนะสมบูรณ์ได้ เนื่องจากพื้นที่ดินเขาเป็นดินทรายนะครับ นี่เล่าสู่ตำนานให้ฟังว่ากำเนิดเกิดขึ้นบ้านสวนเรือนธรรมเนี่ยนะครับก็ เป็นเพราะเหตุปัจจุบันนี้ผู้พูดเองก็ได้แปลสภาพ จากพื้นที่ทำ นาก็ดีทำไร่อ้อยก็ดีเนี่ยนะครับมาแปลงมาเป็นสวนป่าเลยนะครับ พืชพันธุ์ก็หลายร้อยต้นทีเดียวที่มาปลูกไว้ ในพื้นที่แล้วก็ทำการกุศลสืบเนื่อง ทำเพื่อฝึกฝนตัวเองนะครับเพื่อจะให้เรานั้น มีการปฏิบัตินะไม่ได้ ดีดตัวออกจากบ้านเรือนที่พักอาศัยครอบครัวมากนัก โดยการที่มาทำพฤติกรรมณบ้านสวนเรือนธรรมเราเองนะครับ ก็ได้การร่วมมือ ต่างๆนานาจากช่างบ้างจาก คนท้องที่ พี่ๆน้องๆร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ สละแรงกายร่วมกันทำเนี่ยนะครับ ก็ค่าตอบแทนก็ไม่มากสมัยอดีตหลายก็เกือบยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับ ค่อยๆเล็กๆน้อยๆของเก่าๆมาประดิษฐ์ประดอย ทำให้เกิดขึ้นเพื่อจะสร้างประโยชน์ทำประโยชน์ ฝึกฝนตัวเราเองนะครับ ให้เกิดแค่พัฒนาด้านจิตใจแล้วก็ส่งเสริมเรื่อง อ่าเขาเรียกจิตสำนึกกันนะครับ ได้เหตุการณ์ต่างๆตำนานมากมายตามประวัติศาสตร์ที่พวกเรา ได้เรียนรู้กันมาเนี่ยรุ่นต่อรุ่น มีหลายรุ่นทีเดียวนะครับที่เราได้ยินได้ฟังกันนะครับ บางท่านก็ทำอาชีพเกษตรเนี่ยก็เห็นว่าได้รับผลสำเร็จบ้าง ไม่สำเร็จบ้างเนี่ยตำนานเก่าๆก็จะเห็นว่าพื้นที่ ยุ้งทรายนี้ก็จะทำน้ำตาล เรียกตาลตะโนดกันนะเป็นที่รู้จักมากคุ้นกันทีเดียวนะครับ คำว่าตาลตะโนดเนี่ยนะฮะก็คือต้นตาลเนี่ยแหละครับ แต่เขาเอาน้ำตาลมาเคี่ยวนะครับน้ำตาลเขาก็จะมี พิธีการในการที่ไปเอาน้ำตาลจากยอดตาลเนี่ย ปีนขึ้นไปโดยใช้พระองค์บ้างไม่ใช้พระองค์บ้างนะครับ ก็จะไปนวดเขาจะไปนวด ก็เรียกอะไรตาลตัวผู้หรืออะไรที่ที่เขาเล่าสู่กันฟัง ซึ่งผู้พูดเองก็ก็ไม่ก็ไม่เคยทำนะครับเพราะว่าผู้พูดเองเป็นคน พื้นที่ลับๆที่แม่น้ำ ทีนี้เมื่อทำกันไปเขาก็เก็บหอมรอมริบแลกเปลี่ยนซื้อหากันมาเนี่ย สนนราคาก็ไม่แพงมากนักสมัยอดีตนะครับ ก็ได้มีการทำกันมาสืบทอดกันมา จนกระทั่งก็ได้เห็นนะฮะตามตำนานปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาเนี่ยแหละครับ ท่านก็มีโอกาสฮะได้ สร้าง เรื่องราวให้ลูกหลานได้สืบทอดกันมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ เราก็จะเห็นการทั่วไปนะฮะว่าการที่การทำอาชีพสุจริตนั้น ก็สามารถสร้างความสุขได้นะครับ สร้างความสุขให้พวกเราลูกหลานสืบทอดกันมานะครับ และหลายๆสิ่งหลายๆอย่างซึ่งผู้พูดเองก็ได้น้อมพิจารณาพระธรรมคำสอน เอามาประพฤติปฏิบัติกันเพื่อจะให้ลูกหลานของเรานั้นมีกำลังใจ ที่เชื่อมั่นในคุณงามความดีของพระรัตนตรัยนะครับ เห็นว่าตำนานเก่าๆคนยุคเก่าๆเนี่ย เขามีความพิถีพิถันเอาใจใส่นะ การเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็ดีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา เนี่ยเขาจะแลกเปลี่ยนกันตามตำนานเก่าๆที่เราได้ยินได้ฟังกันเนี่ยนะครับ อาหารยังมีคนทำนาเนี่ยเขาก็จะเอาเก็บข้าวเพื่อจะไปแลก อาหารอย่างอื่นจากแหล่งอื่นนะที่อื่นนะครับ เสื้อผ้าบ้าง ของใช้บ้าง แล้วก็ของที่ สามารถเอามาอุปโภคบริโภคกันได้นะครับ สมัยอดีต นะต้นตาลน้ำตาลก็ไปแลกเปลี่ยนนะครับ นะแลกข้าวแลกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ถือเรื่องราว เล่าสู่กันมาแต่อดีตนะครับ เพราะฉะนั้นผู้พูดเองก็ได้มีโอกาสได้ยินได้ฟังด้วย ไม่ทันนะเรื่องราวเก่าๆทีเดียว เพราะว่าแต่ก็ได้เห็นอยู่เหมือนกันนะครับ ยุคใหม่ๆเนี่ยเขาก็มี โอกาสได้ทำตาลกันด้วยนะ แต่ไม่ได้เคี่ยวนะ ถ้าที่ดูปัจจุบัน น้ำตาลโตนดที่นี่ก็ไม่ได้เคี่ยวกันเท่าไหร่นัก เห็นเอามาทำ น้ำตาลเฉยๆ หรือทำเกี่ยวกับเรื่อง ขนมตาลนะกันในปัจจุบันนะครับ แต่ทุกอย่างฮะผู้พูดมองว่าชีวิตคนเนี่ยหลากหลายประสบการณ์ต่างๆนานา ในการใช้ชีวิตพุทธบริษัทสี่นี่นะครับ ก็ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังพอเพียง พืชผักผลไม้เครื่องครัวต่างๆ ก็จะเอามาใช้ แลกเปลี่ยน เกื้อกูลกันและกันนะ คืออย่างงานเทศกาลเนี่ย ต่างๆเนี่ยเวลาก็ทำบุญกันเนี่ยนะฮะ อาหารบริโภคก็จะมีการแลกเปลี่ยนกันนะมีของ กับข้าวกับปลาเนี่ยนะครับขนมของหวานของคาวเนี่ยก็จะแลกเปลี่ยนกันสมัยอดีต ตามตำนานเก่าๆที่เล่าสู่กันฟังนะครับทีนี้ผู้พูดเองก็ได้เห็นจากบ้านเกิดผู้พูดก็มีเหมือนกัน การที่ไปทำบุญที่วัดกันก็จะเอาอาหารนั้น แลกกันคนนู้นถ้วยคนนี้ถ้วยกันแล้วแต่นะครับ นี่คือสิ่งที่เป็นคุณงามความดีเก่าๆนะไร้เลียงสา ไม่ได้หมายถึงว่า ทำแล้วอวดกันนะครับแต่ทำด้วยจิตสำนึกแบ่งปันเอื้อเฟื้อ เกื้อกูลกันและกันเพราะฉะนั้น พวกเราเนี่ยนะการปฏิบัติธรรมเนี่ย วันนี้ก็ได้มีการสวดมนต์กันและก็มีการเสวนากันด้วย การที่เราจะต้องทำภารกิจต่างๆเรื่องบุญเรื่องกุศลเรื่องการพัฒนาใจ ต่างๆนานาเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นการเรียนรู้แลกเปลี่ยนกันด้วยนะเพราะว่า ยุคสมัยเก่าๆนั้นเราก็ได้เห็นกันคนละมุมคนละที่ เพราะการสัญจรโบราณนั้นไม่ใช่ของที่คล่องตัว เหมือนยุคปัจจุบันนะครับ เพราะยุคปัจจุบันเนี่ยมีพาหนะมีการเคลื่อนไหวมี เทคโนโลยีต่างๆนะฮะ แต่โบราณโบราณเนี่ยต้องใช้การเวลาในการที่จะเคลื่อนไหว ไปสู่ที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องสร้างสังคมด้วยจิตสำนึกสร้างความรู้สึกคุณงามความดี ต่างๆนานาให้รู้สึก ลูกหลานนั้นสืบทอดกันและกันด้วยนะครับ ดังนั้นการจะไปไหนมาไหนเนี่ยต้องใช้ ใช้เดินบ้างใช้พาหนะงัวควายม้านี่นะครับ เป็นเครื่องพาหนะในการนำพานะฮะ ทีนี้ยุคที่ตื่นตาตื่นใจในยุคหนึ่งซึ่งผู้พูดเองก็ได้ยินได้เกี่ยวข้องมาด้วย ในยุคประมาณสัก สองพันห้าร้อยสิบ กว่าๆเนี่ย จะเห็นว่าการที่มีมหรสพกันเนี่ยนะฮะ มีงานต่างๆในงานวัดงาน กิจกรรมของหมู่บ้านของสังคมเนี่ย ก็จะเห็นว่าต้องใช้ระบบธรรมชาติ นะมีงานทีเนี่ยเตรียมตัวกันเป็นเดือนสองเดือนสามเดือน รู้ข่าวว่าที่นั่นมีงานที่นี่มีงานเนี่ยนะครับ ก็จะไปเพื่อจะเปิดหูเปิดตานะจิตใจเบิกบานแจ่มใสนะครับ เพื่อจะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆดนตรีโบราณสมัยยุคผู้พูดเด็กๆเนี่ยนะก็มีวงดนตรีลูกทุ่ง นะที่มาวนเวียนนะมาแสดงให้พวกเราได้ดูกันนี่นะครับ ลิเกบ้างฮะลิเกก็จะมี ทางอยุธยาอยุธยาเยอะทีเดียวนะเท่าที่ผู้พูดเห็นยุคนั้นนะครับ แต่ป่าโมกอ่างทองเนี่ยก็มีตำนาน แล้วก็เป็นที่คลื้นคลื้นอกคลื้นใจนะฮะ ที่เราจะต้องพบปะกันในงานเตรียมเนื้อเตรียมตัวจิตใจเบิกบานแจ่มใสอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะตำนานเก่าๆโบราณที่เราใช้ชีวิตกันมา ก็จะเห็นว่าการที่ควบคุมพฤติกรรมของเด็กๆ ของครูบาอาจารย์เนี่ยนะครับ ยุคเก่านั้นครูบาอาจารย์เนี่ยมีบทบาทสำคัญของการใช้ชีวิต ตั้งแต่เยาว์วัยเนี่ยนะครับ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเด็กๆเนี่ยก็ยังไม่เกรงใจหรือเกรง ว่าเรียกเกรงกลัวเท่ากับคุณครูสมัยอดีตนะครับ เพราะคุณครูสมัยอดีตนั้นเนี่ยท่านดุดุทีเดียวนะครับ ดุแล้วก็เด็ดขาดแล้วก็มีความมุ่งมั่นให้นักเรียนหรือเด็กๆนั้น มีวิชาความรู้แล้วก็มีวินัยนะครับ ไม่ได้หย่อนยานนะฮะผู้พูดเองก็โดนลงโทษมาเยอะทีเดียวนะครับ โดนตีโดนเขาเรียกอบรมสั่งสอนเนี่ยก็เป็นประวัติศาสตร์ อันที่ดูทุกข์ยากสมัยนั้นในการที่ถูกคุณครูบังคับ ให้เราต้องทำภารกิจต่างๆตามคำมอบหมาย แต่เนื่องจากเหตุผู้พูดเองก็ไม่ได้หมายถึง สมองจะดีสมัยเก่านะฮะก็ไม่การเล่าเรียนก็ไม่ดีเท่าไหร่ละครับ ก็ต้องเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไปด้วยนะเลี้ยงควายมากกว่าตำนานผู้พูดเองเนี่ย ใช้การเลี้ยงควายแต่แถวพื้นที่ยุ้งทรายเนี่ยก็จะมีทั้งงัวทั้งควายนะมี การเลี้ยงสัตว์หลายอย่างเพราะเนื่องจากพื้นที่ แถวนี้เนี่ยเขาจะมีพื้นที่ราบสูงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นมีที่ดอนและมีมีที่ราบทำนาก็ได้ด้วย ที่ดอนก็ที่ป่าที่เขาทำเกษตร ทำสวนก็สวนได้เนี่ยฮะทำสวนป่าสวนไม้ยืนต้นได้ด้วย เพราะฉะนั้นตำนานเก่าๆซึ่งเราได้ยินกันมาเนี่ย พระเจ้าอู่ทองท่านก็มี เมืองอยู่ที่อู่ทองนะครับ แล้วก็ท่านก็ได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่กล่าวขานกันว่า ท่านก็ย้ายจากอู่ทองไปพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะครับ ก็ต้องเสด็จเสด็จผ่านนะยุ้งทลายเหมือนกันนะครับ ก็จะเห็นว่าวัดโบสถ์วิทยาคารเนี่ยมีตำนานเล่ากันนะครับว่า หน้าวัดโบสถ์เนี่ยจะเป็นสระน้ำใหญ่ฮะ ที่เราได้ยินได้ฟังผู้หลักผู้ใหญ่กล่าวขานกันมาแต่อดีตนะฮะ มีสระน้ำใหญ่เนี่ยมีตำนานว่าไว้ นะปัจจุบันก็เป็นหลังอบตนะครับ อบตยุ้งทลายแล้วนี่แหละครับ มีตำนานเล่ากันว่านะฮะสระน้ำเนี่ยว่า สมัยก่อนเขาเล่ากันนะผู้พูดเองก็ไม่ทราบนะผู้หลักผู้ใหญ่กล่าวขานกัน ว่าท่านพระเจ้าอู่ทองเสด็จผ่านมาเนี่ยยก เคลื่อนกำลังไปไปไปอยุธยาก็ได้พักพื้นที่ตรงนี้ ก็พอดีไปใช้พื้นที่ชาวบ้านก็ไม่ยอมให้ใช้น้ำกันนะครับ ก็เกรงอะไรก็ไม่ทราบน้ำคงหายากสมัยก่อนหรือเปล่า ไม่ทราบเหมือนกันนะตามที่ผู้หลักผู้ใหญ่กล่าวขานกันเนี่ยแต่แล้วก็ท่านก็เลยขุดสระน้ำขึ้นมาสระหนึ่ง หลังอบต ยุ้งทลายแล้วนี่แหละครับ สระน้ำอันเนี้ยก็แปลกอย่างนึงว่าเมื่อพื้นที่บุคคลพื้นที่ไม่อนุญาต ให้ ส่วนงานเนี่ย ท่านเสด็จผ่านมาได้ใช้ใช่ไหม ท่านก็เลยให้คำสาปว่าถ้าคน พื้นที่ยุ้งทลายไปใช้สระน้ำนี้ ก็ทำให้เกิดเป็นเขาเรียกขี้ทุดกุดถังอะไรเงี้ยแหละครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังเหมือนกันได้ยินข่าวว่ามีเหมือนกันผู้เป็นนะครับ อันนี้ก็เป็นตำนานและก็ประวัติศาสตร์ให้เราได้ พบปะกันแล้วก็ได้ยินได้ฟังมาด้วย อันนี้จริงเท็จผู้พูดเองก็ไม่ทราบเองนะครับแต่ก็เล่าสู่กันฟังนะครับ ทีนี้ทำไมชื่อยุ้งทลายเนี่ย บางท่านก็ให้ เนื้อหามาว่าตำนาน ว่าอุดมสมบูรณ์จนกระทั่งยุ้งพังใช่ไหม ข้าวเต็มยุ้งเต็มถังนี่แหละครับทำให้ยุ้งพังจึงเรียกยุ้งทลายนะฮะอันนี้ก็เป็นตำนานเป็นประวัติศาสตร์อย่างหนึ่งนะครับให้เราได้ยินได้ฟัง กันมาเพื่อจะให้สืบทอดลูกหลานนะครับ ว่ากำเนิดบ้านสวนเรือนธรรมก็ดีก็คือตำนานและก็ประวัติศาสตร์เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการที่เรามุ่งมั่น ในเชื่อในสิ่งที่เราทำแล้วเกิดประโยชน์ส่วนรวมนะครับ ก็ทำให้เราได้มองว่าถ้าเรามุ่งมั่นจะทำประโยชน์ส่วนรวมแล้ว ผลก็สามารถเกิดขึ้นได้นะฮะนี่ก็เป็นสิบสิบปีแล้วสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็ทำภารกิจนะครับเรื่องการสวดมนต์ไหว้พระเรียนรู้เรื่องทานศีลสมาธิ ปัญญากันแล้วก็อบรมบ่มนิสัย เปลี่ยนแปลงกำลังใจนะครับให้มีความมุ่งมั่น เรื่องของการที่จะใช้ชีวิตกันตามปกติปุถุชน ไปสู่การเรียนรู้เรื่องพระธรรมคำสอนตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางแล้วก็บั้นปลายนะครับ เบื้องต้นเนี่ยก็หมายถึงว่าการที่เราฝึกฝนอบรม น้ำจิตน้ำใจในการที่จะเอื้อเฟื้อแบ่งปันนะฮะเบื้องต้น พอขึ้นไปเนี่ยจ่อๆท่ามกลางเนี่ยก็จะมีเรื่องการรักษาศีลนะครับ รักษาศีลเพื่อเข้าสู่การเรียนรู้ศีลสมาธิกัน แล้วก็เติมด้วยปัญญาดับทุกข์ทางใจ นั้นบ้านสวนเรือนธรรมเนี่ยก็จึงได้มีโอกาส เป็นตำนานเป็นประวัติศาสตร์นะให้ลูกหลาน ให้พวกเราพุทธบริษัทสีนั้น เอาไประลึกนึกถึงตำนานนะยุ้งทลาย หรือบ้านสวนเรือนธรรมเนี่ยแหละครับ ก็จะทำให้เรานั้น ได้ฝึกฝนอบรมตัวเองกันตามยุคตามสมัย แต่ผู้พูดเองถือบั้นปลายชีวิตแล้วเนี่ยก็คงใช้ชีวิต ไม่ได้เนิ่นนานนักนะอย่างเหตุเทศกาล วันนี้ก็มีการตักบาตรเทโวกันเนี่ยผู้พูดเองก็ได้ไปร่วมกิจกรรม ปรากฏว่าที่วัดโบสถ์วิทยาคารนะครับปรากฏว่าฝนฟ้าตกกันนะครับ ก็ได้มีน้องสุเมธนะน้องกิฟ แล้วก็มี พี่ภรรยาเนี่ยท่านก็ ไปร่วมกันในการที่ ตักบาตรเทโวนะฮะก็ได้ยินได้ฟัง ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็ให้โอวาทนะขณะที่พระคุณเจ้าทำภารกิจ นะได้ยินได้ฟังมาเนี่ยนะครับ ก็ทำให้เราเออยังระลึกนึกถึงในเรื่องราวตำนานต่างๆ และผู้สร้างประวัติศาสตร์นะให้เราได้ ระลึกสิ่งที่เป็นคุณงามความดีนะครับ คุณงามความดีเนี่ยถ้าทำเนี่ยอย่าไปเรียกร้องว่าต้องได้ผล แต่จะเห็นว่าถ้าเราทำคุณงามความดีไปแล้วจะเห็นว่าความสุขของเราก็เกิดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นการที่สังคมต่างๆถึงวันนี้ ก็ไม่ใช่ใครมากมายไม่ได้คนอื่นคนไกลกันนะล้วนแล้วแต่ เป็นคนที่คุ้นเคยกันโยกย้ายถ่ายเท จากพื้นที่หนึ่งมาสู่พื้นที่หนึ่งแล้วก็หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงกันไป นะผู้หลักผู้ใหญ่ก็สูญหายตายกันไป รุ่นใหม่ก็เกิดขึ้นมาก็โยกย้าย หญิงชายเนี่ยต่างถิ่นต่างแดนก็วนกันมานะเป็นครอบครัวสืบทอด ในการพฤติกรรมต่างๆนะครับ โบราณเก่าๆจะเห็นว่าความคุ้นคุ้นเคยนั้น ทำให้เหมือนญาติกันเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นยุคสมัยนี้ ก็ต้องระลึกนึกถึงตำนานประวัติศาสตร์ ว่าการที่เราจะมีความสุขและความอบอุ่นนั้นจะต้องสร้างความรักความสามัคคี ความให้อภัยกันเอื้อเฟื้อแบ่งปันนะครับ สร้างศีลสมาธิปัญญากันนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆที่เราใช้ชีวิตแล้วนะครับ ก็ทำให้เรานั้นนะมั่นอกมั่นใจนะครับอย่างเหตุการณ์ปี ปีนี้จะเห็นว่าช่วงปลายปีเนี่ยธรรมชาติก็แปรปรวน มากมายนะครับผู้พูดเองก็ขอพูดจากันเรื่อง ตำนานประวัติศาสตร์ก็ดีนะครับ ถ้าเรามีความเชื่อมั่นและมั่นคงในคุณงามความดี ในการที่จะประพฤติปฏิบัติตนเนี่ย ให้เป็นพุทธบริษัทและก็เกิดกำลังใจที่เชื่อมั่นศรัทธา พร้อมกับศรัทธาตัวเราเองได้เนี่ยนะครับ ก็เรื่องของวิธีการดำเนินชีวิตนะ วันต่อวันเดือนปีเนี่ยนะครับ จนกระทั่งสิ้นสุดชีวิตเนี่ยนะครับจะต้องทำอะไรให้เกิดพลังใจที่ เข้มแข็งห้าวหาญเด็ดเดี่ยวมั่นคงนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยลูกหลาน ต้องระลึกเสมอว่าชีวิตคนเนี่ย ไม่ได้อยู่ยืดยาวนะแต่เราจะใช้ ชีวิตเรานั้นให้มีความสุขและมีประโยชน์ร่วมกันนะครับ เพราะเหล่านี้เองเนี่ยผู้พูดเองก็ได้น้อมนะ การกระทำตลอดเวลาเนี่ยส่งเสริมนะให้กำลังใจ สถานที่บ้านสวนเรือนธรรมเนี่ยมีความมุ่งหวังว่า เป็นตำนานอย่างหนึ่งของชีวิตพวกเรานะ อย่างน้อยก็เป็นที่พักกายพักใจ ที่เรียนรู้ทางกายทางใจ เป็นที่พักของคนสูงวัยในสิ่งที่เป็นปัจจุบันและก็สืบทอดต่อๆกันไปนะครับ แต่ด้วยเหตุของคำว่าบ้านสวนเรือนธรรมเนี่ยจะต้องเป็นเส้นทางแนวเดียวกันเคารพสิทธิ เคารพผู้ที่บริหารจัดการหลักเกณฑ์คือความรักความสามัคคีให้อภัย นะครับ แล้วก็จะลงด้วยการเรียนรู้ปฏิบัตินะครับให้เข้าถึงจิตถึงใจนะครับเพราะฉะนั้น ผู้พูดเองก็อยากจะให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ มีความสุขมีความเจริญกันมีการเบิกบานแจ่มใส เรื่องปัจจัยสี่เรื่องความคล่องตัวกันนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นตำนานเก่าๆมีความอบอุ่น ปัจจุบันก็อยากให้ ปัจจุบันนั้นเหมือนโบราณโบราณ ที่มีความอบอุ่นและความเคารพสิทธิกันนะครับ นั้นในวาระต่างๆเล่าเรื่องตำนานประวัติศาสตร์ ที่เป็นที่ไปนะของบ้านสวนเรือนธรรมเนี่ย หยิบมาให้พวกเราได้ยินได้ฟังกันเนี่ยให้เป็นประโยชน์ในการที่เรื่องความมุ่งมั่นความเอาใจใส่ในศีลสมาธิปัญญากัน ก็เชื่อเหลือเกินถ้าทำตามเนี่ย บั้นปลายชีวิตก็ดี และสุดท้ายก็จะเห็นว่าเราจะมีกำลังใจเชื่อมั่นศรัทธาเนี่ย ในบั้นปลายคือหนทางของความออกจากทุกข์ได้นะครับ ก็พวกเราก็ขอนอบน้อมคุณของพระศรีรัตนตรัยนะ โดยมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาเนี่ยครูบาอาจารย์ และคุณของคุณงามความดีที่เราได้ตั้งอกตั้งใจกระทำแล้ว มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่นั้นจงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรี สวัสดีครับ